วันนี้ค่ะจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ BMW Series 1 ที่เพิ่งมาใหม่ล่าสุดนะคะ นั่นก็คือเจ้านี่เลย BMW 116i M Sport ของเราที่เพิ่งมาใหม่ล่าสุดนะคะ คันนี้ตัวเล็กน่ารักเหมาะสำหรับสาวๆสำหรับสาวๆ คนไหนที่มองหาอยู่ว่า เฮ้ยฉันอยากขับ BM สักคันหนึ่งจังเลยน้องมินแนะนำค่ะ คันนี้ไว้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งในใจนะคะ เพราะว่าเขาน่ารักจริง ๆ ค่ะเดี๋ยวไปดูโดยรวมทั่วไปรอบคันกันดีกว่าว่าหน้าตาโดยรวมเขาเป็นยังไงกันบ้าง BMW ตัวนี้นะคะ ชื่อเต็มๆของเขาก็คือ BMW 116i M Sport จดทะเบียนเมื่อปี 2015 ค่ะ เครื่องยนต์เบนซิน 1,600 ซีซี Twin Turbo Power Direct Injection 136 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 4,300 รอบต่อนาที ที่ 220 นิวตันเมตรนะคะ ซีรีส์ 1 คันนี้เขามีชื่อเล่นอีกหนึ่งชื่อในวงการก็คือ F20 นะคะ อัตราเร่ง 0 ถึง 100 ในเวลา 8.5 วินาที ความเร็วสูงสุดที่ทำได้คือ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาตรฐานการปล่อยไอเสียของเขาเป็น Euro 5 ค่ะ ราคาออกใหม่ของคันนี้เนี่ยอยู่ที่ 1.99 ล้านบาทนะคะโดยรวมทั่วไปคันนี้คือน่ารักมากแล้วก็เนี่ยดูสินะเขาแต่งแบบ M Sport นะคะ ตั้งแต่แม็กนะคะ แล้วก็รวมถึงขอบประตูต่างๆ ขอบประตูก็คือตรงที่เหยียบเข้าไปเนี่ยเห็นไหมนี่นะ จะมีเป็น M Sport นะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ ก็จะมี M Sport สัญลักษณ์ M Sport ติดนะคะ คันนี้นะไม่มีร่องรอยการชนหนักหรือการคว่ำมาเลย เดี๋ยวแกะให้ดูนิดนึงอึ๊บชึบนี่เห็นไหมแกะให้ดูนะคะ ในส่วนของขอบประตู รอยอาร์คโรงงานนะคะ ยังอยู่ทุกจุดนะคะ ตัวนี้นะนะเดี๋ยวส่วนเครื่องยนต์ด้านหน้าและช่วงล่างเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งตอนที่เราทำความสะอาดนะคะ โหดูสิยางต่างๆยังติดยากเลยอะดูเห็นไหมนี่นะคะยางเขาจะลักษณะที่จะค่อนข้างหนากว่ารถญี่ปุ่นธรรมดาทั่วไปนะแล้วก็แน่นกว่านะคะ นี่ดึงแล้วก็เก็บใส่ที่เดิมแบบนี้นะคะดูโดยรวมรอบๆคันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าค่ะว่าหน้าตาภายในของเขาเนี่ยจะมีการใช้งานยังไงบ้างปุ่มกดตรงไหนนะคะ เดี๋ยวจะสอนการใช้งานอย่างละเอียดกับทุกคนเลยค่ะการเปิดฝากระโปรงด้านท้ายก่อนหลายคนค่ะสังเกตเห็นว่าเฮ้ยฉันจะเปิดตรงไหนดีนะคะ ให้มือสอดตรงนี้นะคะนี่นะแล้วดึงขึ้นนะคะ ค่อยๆนะแบบนี้ที่เก็บของด้านหลังแบบนี้เลยเฮ้ยฉันมีความรู้สึกว่ามันเหมือน Yaris เลยแกนะการเปิดนะคะคล้ายๆกับ Toyota Yaris แต่นี่เขาอยู่ในรูปร่างของ BM แล้วก็ช่วงล่างแล้วก็วัสดุที่นำมาทำต่างๆ นี่แตกต่างกันนะต้องแยกนะ ช่วงล่างจะหนึบกว่านะคะ ความรู้สึกจะแตกต่างกันนะคะ แต่ว่าลักษณะความกระทัดรัดของเขานะคะ เพราะว่ามันเป็นตัวเล็กที่สุดของค่าย BM เนาะซีรีส์1เนี่ยเป็นตัวแรกแล้วก็ตัวเล็กๆนะคะ ตัวเริ่มต้นที่แบบว่าสำหรับคนที่อยากลองใช้ BM เปิดให้ดูก่อนในส่วนของคนขับนะคะ เข้ามานะตรงนี้เอาด้านขวาสุดมือด้านขวาสุดนะ ตรงนี้นะคะเป็นที่ปรับของความสว่างของหน้าจอนะคะ แล้วก็ระบบไฟค่ะ ไฟหน้านะคะ ทุกอย่างเปิดตรงนี้หมดเลยนะคะ แนะนำเวลาเกิดใช้นะ ให้ปรับไปอยู่ในโหมด A นะคะ หรือว่าออโต้เนาะไฟจะออกอัตโนมัตินะคะ ขยับขึ้นมาในส่วนของตรงนี้เราเห็นอยู่ก็คือเป็นปัดน้ำฝนนะคะ ซึ่งจะสามารถปัดน้ำฝนแบบอัตโนมัติได้นะคะเนาะตรงนี้ นะแล้วฝั่งซ้ายมือค่ะ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นด้ามของไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ด้านซ้ายสวิตช์ตรงนี้ที่เราเห็นจะเป็นสวิตช์การ สตาร์ทรถนะคะ กดสตาร์ทตรงนี้และปุ่มด้านบนนะคะ เป็น auto start stop เนาะก็คือเวลาที่รถติดไฟเขียวไฟแดงนะคะ เขาจะดับเครื่องเองอัตโนมัตินะคะ ซึ่งตรงนี้เราสามารถปิดได้ ถ้าเราปิดนะคะ ไฟมันก็จะขึ้นเป็นสีแดงนะคะ ฟังก์ชันนี้จะหยุดการทำงานไปในทันที <coughs> ขยับเข้ามาในส่วนของพวงมาลัยกันบ้าง ฝั่งขวามือของเรานะคะ โหมดตรงนี้นะคะ เมื่อกดโหมดนะ ปรับวิทยุนะคะ เนาะปรับตรงนี้นะคะ จากโหมดนี้นะ หมุนขึ้นลงนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็รับโทรศัพท์สามารถกดตรงนี้ได้เลย ต่อโทรศัพท์ได้ด้วยบลูทูธนะคะ ฝั่งซ้ายมือค่ะจะเป็น Limit Control นะคะ ซึ่งเมื่อเรากด Limit Control จะสังเกตเห็นว่าในหน้าจอจะมีไฟสีเขียวขึ้นค่ะ จะเริ่มต้น limit ได้ที่ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ นี่ปรับขึ้นนะ ไฟสีเขียวจะค่อยๆเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งการปรับตรงนี้ <coughs> อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่นะ นอกเหนือจากนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าด้านในเนี่ยเขากดใช้งานยังไงกันบ้างค่ะ เข้ามาดูในส่วนของคอนโซลตรงกลางกันบ้างค่ะ เริ่มต้นจากตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นสวิตช์ล็อกรถนะคะ เวลากดล็อกรถนะ กดตรงกลางแบบนี้นะคะนะขยับมาตรงนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของสวิตช์ของวิทยุนะคะ ซึ่งตรงนี้สามารถปรับตรงนี้ก็ได้นะเร่งเสียงเบาเสียงนะคะ หรือว่าคุณจะสามารถปรับตรงนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสวิตช์ควบคุมใหญ่ เป็นสวิตช์หลักๆ เลยที่เอาไว้ปรับในส่วนของวิทยุนะคะ หน้าปัดหน้าจอเนาะก็จะมีโหมดต่างๆ ก็คือตามนี้เลย CD Radio Telephone Contact Connected Drive นะคะ แล้วก็ข้อมูลของการใช้รถยนต์แล้วก็ระบบ Setting ต่างๆ ซึ่งเราสามารถหมุนจากตรงกลางนี้ได้เลยนะ ตัวนี้นะคะ Setting ต่างๆ กดได้นะคะเนาะ Back Option เงี้ยนะคะ ก็สามารถกดจากตรงนี้ได้เลยนะ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเขาก็จะมีบอกนะคะเนาะ หรือว่ากดเมนูต่างๆนะคะ ก็กดเลื่อนดูได้เลยนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถ Connect Drive ได้ก็คือจะมีพวกของเรื่องการขับขี่นะคะเนาะนะระบบต่างๆ การใช้รถนะคะเนาะใช้ยังไงเนี่ยระบบการขับขี่ Vehicle Status ก็คือเนี่ย เครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างนะ ที่มันจะเป็นพวกเกี่ยวกับวัดระดับน้ำมันนะคะ น้ำมันเครื่องต่างๆนะคะ การเช็คต่างๆ ดูตรงนี้ได้เลยนะ มี setting ต่างๆ ในรถยนต์สามารถกดตรงนี้ได้เลย ล็อกประตูนะคะ speed ต่างๆนะคะ นี่เนาะ Eco Pro Mode เนาะ การขับขี่เนาะ ตัวนี้นะคะ อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ขยับจากตรงนี้มานะคะ ในส่วนของแอร์นะคะ ตัวนี้แอร์นะคะ เราจะปรับตรงนี้นะ ความแรงของลมนะคะ จะอยู่ได้อยู่ประมาณ 7 ระดับนะคะเนาะ 1 ก็คือเวลาไฟเขียวติดตรงไหนก็คือระดับจะอยู่ตรงประมาณนั้นนะ ตรงนี้นะคะเนาะแบบนี้ แล้วก็ฮีเตอร์นะคะ ตรงกลางเนี่ยเขาสามารถมีฮีเตอร์ได้นะ คือถ้าปรับไปตรงสีแดง แอร์จะออกมาเป็นแอร์อุ่นนะคะเนาะ โหมดแอร์ต่างๆ ปรับตรงนี้นะ ด้านซ้ายมือนะคะ ตรงนี้ได้เลยปรับนะคะ ซ้ายมือเนาะ โหมดแอร์ตรงนี้นะคะเนาะ อากาศหมุนวนในรถนะคะ AC Mode นะ ทุกครั้งที่แอร์ไม่เย็นสังเกตก่อนนะคะว่า AC Mode ไฟติดไหม ถ้า AC Mode ไฟติด แสดงว่า ถ้าแอร์ไม่เย็นนะเราอาจจะเปิดฮีตเตอร์นะคะให้สังเกตเพราะมีบางครั้งที่ลูกค้าไม่รู้นะคะแล้วก็ปรับแอร์ผิดแอร์อุ่นนะคะเนาะดูนะรถยุโรปจะมีฮีตเตอร์นะคะส่วนใหญ่ขยับเข้ามาในส่วนของเกียร์นะคะเกียร์ตรงนี้นะคะเกียร์ BM อย่างที่บอกเนาะก็จะมีการขับขี่นะคะจะต้องใช้กด shift ทุกครั้งหรือว่าปุ่มด้านข้างนะจำเป็นอย่างยิ่งนะคะถ้าเกิดว่าไม่กดนะคะเกียร์จะไม่ยอมเข้าให้ลูกค้านะเมื่อใดก็ตามที่เราอยากจะ ถอยนะคะให้ กดปุ่มก่อนแล้วดันไปข้างหน้านะคะ ระบบก็จะทำงานนะคะเซ็นเซอร์ก็จะ standby ถ้าเกิดว่าถอยใกล้เกินไปเซ็นเซอร์จะเตือนเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็ระบบเกียร์ถ้าเกิดขับไปด้านหน้านะคะ D ก็คือเป็นโหมด drive นะขับไปได้เลยนะคะตรงนี้หรือว่าอยากจะปรับเป็นแบบเกียร์อัตโนมัติที่เราปรับเองเลื่อนไปด้านซ้ายนะคะซึ่งตรงนี้สามารถปรับได้8โหมดนะคะ1 2 3 4เดินลงนะคะ6 7 8นะคะขึ้นอย่างนี้ ในหน้าจอนะคะแต่ถ้าเกิดว่าจะกลับมาโหมดธรรมดาก็ดันมาด้านซ้ายนะอยากจะใส่เกียร์ P กดอันหัวเกียร์ตัว P นะคะ1ครั้งนะแล้วโหมดการขับขี่ของคันนี้นะคะสามารถขับได้อยู่ประมาณ4โหมดด้วยกันนะคะก็คือนี่นะเดี๋ยวเนาะดึงก่อน เห็นไหมไม่ได้บีบ กดก่อนนะคะนี่สปอร์ตนะคะ Sport Plus นะคะ Sport Plus จะ หยุดการทำงานของระบบกันลื่นอัตโนมัตินะคะ Sport Plus Sport Comfort Eco Pro ซึ่งถ้าเปิดใช้ในระบบ Eco Pro นะคะจะช่วยให้รถประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นอีกเขาจะมีขึ้นมาเลยเห็นไหมบวก 0.2 กิโลเมตรนะคะก็จะประหยัดน้ำมันขึ้นไปอีกนะคะสำหรับการขับขี่ในแบบโหมด Eco Pro เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาเคลมไว้ว่าประหยัดน้ำมันสูงสุดอยู่ที่ 18.48 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะถ้าเกิดใช้โหมด Eco Pro เนี่ยจะประหยัดน้ำมันได้ไปอีก 20% นะก็แล้วแต่การขับขี่ว่าเราอยากจะขับขี่แบบไหนนะคะซึ่งเราก็สามารถดึงเกียร์ไปที่ D แล้วก็ใส่เกียร์ได้เลยนะคะนี่นะก็จะขึ้นมา เห็นไหมบวก 20 บวก 0.2 กิโลเมตรเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าเราจะใช้โหมด Eco Pro นะคะคันนี้นะเลขไมล์อยู่ที่แค่ 90,309 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะเลขไมล์แท้เนาะตัวนี้เนาะ โดยรวมทั่วไปถ้าสำหรับสาวๆนะคะอยากได้ BM ไว้ใช้สักคันนึงนะแล้วก็แบบราคาไม่แรงมากนะคะมินแนะนำเลยคันนี้นะคะเหมาะสำหรับสาวๆที่แบบอยากจะลองใช้ตัวเล็กอะของค่าย BM นะคะตัวนี้เลยแนะนำนะราคาอยู่ที่แค่เพียง 799,000 บาทค่ะดาวเริ่มต้นที่ 74,000 บาทนะคะลูกค้ามีรถเดิมอยากแลกน้องมินรับแลกนะคะให้ลูกค้าส่งรายละเอียดรถมาได้ที่ LINE @KHONCM นะคะถ่ายรูปรถให้ละเอียดนะแล้วส่งรายละเอียดมาให้มิ้นก่อนได้เลยเพื่อตีราคานะคะเนาะอยู่ที่ไหนก็สามารถซื้อได้นะถ้าอยากได้รถไว้ใช้สักคันหนึ่งอย่าลืมนึกถึงรถมือสองคนเชียงใหม่นะคะดูก่อนดูให้พอใจเสร็จแล้วค่อยตัดสินใจแชทมาหาเรานะคะจะได้ไม่เสียเวลาซึ่งกันและกันปรึกษาก่อนได้ใน LINE ได้เลยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะหรือโทรหามิ้นได้ที่เบอร์ 0634646041 หรือ 0634646042 ค่ะถ้าแวะมาดูตัวจริงนะคะรถอยู่ที่ร้านนะรถมือสองคนเชียงใหม่เส้นเลียบรางรถไฟ ถนนเชียงใหม่ลำพูนนะคะ หาไม่ยากกดในไลน์ได้เลยนะ ในไลน์จะมีแผนที่บอกค่ะ แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดแชทมาหามินก่อนได้เลยนะคะ ร้านเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ วันนี้ถ้าใครอยากได้อย่าลืมแชทหามินนะคะ คันนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นค่ะ รีบก่อนได้เป็นเจ้าของก่อนแน่นอนค่ะ